สวัสดีครับท่านสมาชิกธนาคารความสุขและผู้ที่สนใจในการฟังนิทานธรรมทุกท่านนะครับนี่คือกิจกรรมการเล่านิทานของ Eddie พิทยากรทางเพจธนาคารความสุขนะครับก็จะ มาเล่าให้ฟังสดๆทุกคืนวัน จันทร์ถึงวันพฤหัสบดี นะตอนสามทุ่มครึ่งโดยประมาณ นะ วันนี้จะเป็น นิทานชาดก เรื่อง วาตมิคชาดกนะ ผมคุ้นๆว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ผมเคยเล่าให้ฟังมาครั้งหนึ่งละแต่ ไม่ใช่เรื่องที่เราได้ฟังกันบ่อยนักเพราะฉะนั้นฟังอีกสักครั้งหนึ่งไม่น่าจะเป็นอะไรนะและบางท่านอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะครับ เอานะครับคิดว่า ตามสมควรละ ก็ อย่าลืมนะครับวันนี้วันพุธนะพรุ่งนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีนิทานแล้วก็วันศุกร์นะครับ ถามตามใจตอบตามจริง อี พี เท่าไหร่แล้วนะหกแล้วมั้งนะเป็นครั้งที่หกนะครับตอนแรกนึกว่าจะไม่ค่อยมี คนมาถามคำถามนะปรากฏว่าครั้งที่ห้าเนี่ยเยอะเป็นพิเศษเลยเยอะกว่าทุกครั้งเลยนะครับ ก็เลย ดีใจนะดีใจที่มีคนชอบเยอะนะ อ่ะเริ่มแล้วนะครับนิทานคืนนี้เป็นชาดกนะตอนที่ ผมเขียนไว้เท่าไหร่อ่ะตอนที่เท่าไหร่ละดูสิ มันจำสับกันเมื่อกี้ชาดกตอนที่ น่าจะ เจ็ดใช่ไหมอ่ะเจ็ดนะวาตมิคชาดกนะครับอันนี้ว่าด้วยอำนาจของรถนะ เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อตอนที่ พระพุทธองค์เนี่ยได้ทรง ประทับอยู่ที่วิหารเวรุวันวัดเวรุวันวิหารนะในพระนครราชคฤห์นะวันหนึ่งมีลูกของเศรษฐีคนหนึ่งซึ่ง ร่ำรวยนะคือเศรษฐีอยู่ในเมืองราชคฤห์เนี่ยแล้วก็เป็นลูกเศรษฐีนะแต่คนนี้เป็นคนดีนะเรามีแต่ข่าวลูกเศรษฐีที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในในเมืองไทยจริงๆแล้วมันไม่ได้จริงขนาดนั้นหรอกเพราะว่าลูกคนมีสตางค์หลายๆคนที่ผมรู้จักท่านก็เป็นคนดีนะฮะเป็นคนดีเป็นคนมีศีลมีธรรมด้วยซ้ำไป ก็เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเป็นข่าวเนี่ยมันมักจะเป็นข่าวด้านไม่ค่อยดีนะในเมื่อมันมีข่าวว่าลูกเศรษฐีทำตัวไม่ค่อยดีบางทีภาพพจน์ของลูกเศรษฐีมันก็จะดูไม่ค่อยดีตามไปด้วยทั้งหมดจริงๆไม่ใช่นะเราก็ต้องแยกแยะแหละคือยากดีมีจนนะผมเชื่อว่ามันมีคนที่ปะปนกันอยู่ เอ่อเหมือนเหมือนกันนะ คือคนรวยก็มีทั้งคนที่นิสัยดีคนที่นิสัยไม่ดีคนที่ฐานะปานกลางก็มีคนนิสัยดีคนนิสัยไม่ดีคนฐานะยากจนก็มีคนนิสัยดีนิสัยนิสัยไม่ดีเหมือนเหมือนกันนะมันปนปนกันไปนะเพราะฉะนั้นจริงๆมันเป็นเรื่องของจิตสำนึกมันเป็นเรื่องของระดับจิตใจไม่ใช่เรื่องของฐานะหรอกเนาะนะ ทีนี้ ลูกเศรษฐีคนนี้เขาชื่อว่าติสสะกุมาร ติสสกุมารเนี่ยนะครับไปฟังพระธรรม มาเทศนาจากพระพุทธเจ้าที่วิหารเวรุวันเนี่ยนะแล้วก็มีความอยากจะบวชนะ อยากจะบวชแล้วก็ไปทูลขอบรรพชาแต่พ่อแม่ไม่อนุญาตนะ ก็เลยทำการอดอาหารประท้วงนะฮะ <coughs> อดอาหารประท้วงเหมือนกับพระรัฐบาลถ้าเราจำได้นะครับ แต่ความต่างมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงที่พระรัฐบาลเนี่ยประท้วงเสร็จแล้วตอนหลังไปบวชเนี่ยได้เป็นพระอรหันต์นะ แต่พระติสสะกุมาร องค์นี้เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวฟังไปก่อนนะเอาเป็นว่าใช้วิธีอดอาหารประท้วงอยู่เจ็ดวันนะเจ็ดวันจนกระทั่งที่สุดแล้วพ่อแม่ก็ใจอ่อนนะแล้วก็ยอมให้ลูกคือติสสะกุมารนั้นไปบวชในสำนักของพระพุทธเจ้าได้นะครับ หลังจากนั้นติสสะกุมารก็ได้เรียนกรรมฐานอยู่ในวิหารเวรุวันประมาณสิบห้าวันแล้วก็เสด็จไปพระวิหารเชตวันครับนะ ก็คือหมายว่าตามตามเสด็จตาม เดี๋ยวนะโทษนะฮะโทษโทษโทษอ่ะ คือพระพุทธเจ้าเนี่ยย้ายที่ประทับจากเมืองราชคฤห์ไปสาวัตถีแล้วก็ไปประทับที่วัดเชตวันนะ ติสสะพระติสสะบวชใหม่ๆสิบห้าวันเองเนี่ยก็ตามไปด้วยนะครับแล้วก็ใน เอ่อเมืองสาวัตถีนั้น กุลบุตรผู้นี้ก็สมาทานธุดงค์สิบสามเที่ยวนะเอ่อโทษสมาทานธุดงค์สิบสามประทานโทษผมเว้นวรรคไม่ค่อยดี พยายามบอกคนอื่นเขาเว้นวรรคให้ดีตัวเองก็พลาดนะฮะขออภัยด้วย สมาทานธุดงค์สิบสามนะคือธุดงควัตรนี่มันมีสิบสามอย่างนะครับผมเคยแจกแจงไว้แล้วทีหนึ่งวันนี้เว้นไปก่อนนะ <coughs> นะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือจะเดินเที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับนะครับคือว่ามันมีข้อหนึ่งเนี่ยที่เขาระบุบอกว่า คือพระทั่วไปบางทีท่านก็ดูว่าซอยนี้นะสมมุติว่าเดินเข้าไปในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะมีซอยทั้งหมดอยู่ยี่สิบซอยนะ สมมุติเดินเข้าซอยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเดินไปทีละซอยเนี่ยปรากฏว่ามีซอยที่เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสี่ใส่บาตรที่เหลือไม่ใส่เลยต่อไปเวลาท่านเดินเข้ามาท่านท่านก็จะเดินเข้าแต่ซอยเจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสี่อย่างเงี้ยนะฮะถ้าอย่างเงี้ย ในธุดงควัตรหนึ่งในสิบสามข้อท่านจะไม่ทำ คือแปลว่าท่านจะเดินเที่ยวไปบิณฑบาตตามลำดับตรอกนะตามลำดับซอยเดินมาจนครบฮะใส่ไม่ใส่ไม่ว่ากันแต่เดินจนครบจนทั่วเลยอันเวลาผ่านไปใครๆก็เลยเรียกท่านว่าพระจุล บิณฑปาติกะติสสเถระนะฮะจุลบินบิณฑปาติกะติสสเถระก็อาจจะด้วยฉายาที่มาจากการที่ท่านเดินเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตรอกไปเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นซอยเล็กซอยน้อยซอยใหญ่ท่านก็เดินหมดนะฮะเดินหมด ก็เป็นชื่อที่จำกันได้ในแวดวงทั้งพระทั้งฆราวาสทั้งญาติโยมทั่วๆไปนะ เหมือนกับพระจันทร์เพ็ญในพื้นท้องฟ้าคือแปลว่ามีลักษณะเด่นไม่เหมือนใครนะพระรูปอื่นท่านก็เดินเช่าเท่าที่ท่าน จำได้ว่ามีบ้านนี้ใส่บาตรประจำนะสมัยผมบวชก็จะมีนะก็จะรู้ครับว่า บ้านเนี้ย บ้านเนี้ย จะมีบ้านที่ใส่บาตรอยู่ประจำนั้นก็ใส่อยู่ประจำนะครับ บางบ้านเนี่ยใส่ทุกวันบางบ้านเนี่ยใส่อาทิตย์หนึ่งประมาณสามวันอย่างเงี้ยเราจะจำได้เลยนะ ทำนองนี้นะครับแต่ว่า พระติสสะเนี่ยไม่นะฮะเดินเข้าทุกซอยทุกบ้าน ในการนั้นนะเวลานั้นเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่เป็นวันนักขัตฤกษ์นะ บิดามารดา ของพระเถระคือพระจุล บิณฑปาติกะติสสะเถระเนี่ยชื่อยาวๆนะ ท่านก็เก็บเอาสิ่งของพวกเครื่องประดับต่างๆนะที่มีอยู่สมัยที่พระจุลบิณฑะเนี่ยนะครับท่านยังเป็นคฤหัสถ์อยู่เก็บไว้ในพระอบเงิน แล้วก็ เอามาวางไว้ที่อกนะแล้วก็ร้องไห้นะพลางพูดว่านะ ในวันถ้าเป็นวันหยุดแบบนี้เนี่ยลูกของเราเนี่ยนะก็จะประดับตัวด้วยเครื่องประดับเหล่านี้เนี่ยก็ไปเฉลิมเฉลิมฉลองไปแล้วนะบัดนี้เนี่ยพระสมณะโคดมเนี่ยเอาลูกน้อยของเราไปยังพระนครสาวัตถีแล้วนะลูกน้อยของเรานั้นจะนั่งอยู่ที่ไหนเนาะจะยืนอยู่ที่ไหนเนาะก็อะไรอาวรณ์คร่ำครวญไปตามภาษาพ่อที่ยังทำใจไม่ได้นะพ่อแม่ที่ทำใจไม่ได้ว่าลูกไปบวชนะ ลำดับนั้นเองครับมีนาง นาง หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางวันนะนะจริงๆแล้วนางเนี่ยมี ฐานะเป็นแค่นางทาสนะเป็นทาสีคนหนึ่ง ก็ มายังบ้านของเศรษฐีเนี่ย แล้วก็เห็นภรรยาของเศรษฐีกำลังร้องไห้คร่ำครวญถึงลูกชายอยู่ก็เลยถามฮะไถ่ถามว่าแม่เจ้า ท่านร้องไห้ทำไม ภรรยาของเศรษฐีนั้นก็เลยเล่า เรื่องราวให้ฟังนะว่านางร้องไห้เพราะลูกชายเนี่ยไปบวชแล้วตอนนี้ตอนนี้บวชแล้วก็ไปอยู่ที่สาวัตถีโน่นอะไรเงี้ยนะก็คิดถึงลูกนะนางวรรณทาสีเลยถามว่าแม่เจ้าเอ่อ แล้วเอ่อลูกชายของคุณแม่เนี่ย ชอบอะไรเป็นพิเศษนะชอบอะไรเป็นพิเศษบ้างนะ ภรรยาของเศรษฐีผู้เป็นแม่ของพระติสสะเนี่ยนะก็เลยบอกว่าอ๋อลูกเราเนี่ยชอบกินอันนั้นชอบอันนี้ชอบอันอย่างงู้นชอบอย่างงี้อะไรเงี้ยนะ นางวรรณทาสีก็เลยบอกว่าถ้า ถ้าท่านสัญญาว่า ท่านจะ แต่งให้เหมือนให้ความเป็นใหญ่ในบ้านเรือนนี้ของ คือเหมือนคู่แน่คือต่อรองกับภรรยาเศรษฐีนะครับบอกว่าถ้าตัวเองเนี่ยถ้านางเนี่ยสามารถนำเอาลูกชายที่บวช ลูกชายของภรรยาเศรษฐีเนี่ยของบ้านนี้นะที่ไปบวชเนี่ยนะกลับมาศึกแล้วกลับมาได้เนี่ยขอให้ภรรยาเศรษฐีเนี่ยยอมให้นางแต่งงานกับลูกชาย ของของเศรษฐีนะอ่าถ้าอย่างเงี้ยนางจะยอมนางจะลงมือไปเอาตัวลูกชายกลับมาให้นะ ภรรยาเศรษฐีก็รับคำว่าเออถ้าทำงั้นได้เนี่ยฉันจะให้เธอเนี่ยเป็นลูกสะใภ้เป็นใหญ่ในบ้านนี้เลยนะเสร็จแล้วจึงส่งนางวรรณทาสีเนี่ยไปพร้อมกับ บริวารจำนวนมากนะฮะโดยกล่าวว่า เธอจงไปนำบุตรชายของเรามาด้วยความสามารถที่มีของเธอนะแล้วกลับมาเธอจะได้เป็นสะใภ้ของบ้านนี้ นางวรรณทาสีก็นั่งเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าแฝงตัวนะเข้าไปยังเมืองสาวัตถีแล้วก็ไปหา บ้านนะที่อยู่ติดกับถนนที่พระเถระเนี่ยเที่ยวภิกขาจารคือเที่ยวบิณฑบาตทุกวันเนี่ยนะ โดยไม่ให้พระเถระเห็นพวกคนที่มาจากตระกูลเศรษฐีคือนางเนี่ยไม่ใช่คนในบ้าน ในบ้านเดิมของพระเถระนะแต่ว่าคนที่ติดตามมาด้วยเนี่ยเป็นคนใช้ที่บางทีพระเถระอาจจะจำหน้าได้ว่าเออคนนี้ไอ้แดงไอ้เปลืองไอ้อะไรงี้ๆอะไรเงี้ยใช่ไหมอ่ะจำได้นะนางก็ปกปิดไว้ไม่ให้คนพวกนี้มาแสดงตัวนะ แล้วก็อยู่โดยที่มีบริวารของตนเองแวดล้อมด้วยเท่านั้นนะครับนะไม่ให้คนที่พระเถระจะจำได้เนี่ยมาอยู่อยู่ข้างหน้านะอยู่ข้างหลังหมด คราวนี้ครับเมื่อถึงเวลาเช้าพระเถระมาบิณฑบาตนะ นางเดิมนางก็เริ่มต้นจากถวายยาคูหนึ่งกระบวยนะ ยาคูก็คล้ายๆข้าวต้มเนี่ยนะฮะหนึ่งกระบวยแล้วก็ ถวายอาหารที่มีรสแบบที่พระเถระเคยชอบนะสมมุติว่าชอบอะไรครับชอบทอดมันทอดมันปลาสมมตินะอ่ะรสแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยนางก็จำมาจาก ตัวภรรยาเศรษฐีนะแล้วก็มาทำนะมาปรุงให้ได้รสแบบเดียวกับที่แม่ของพระเถระเคยทำให้แล้วก็ไปใส่บาตรเนี่ยสมมุติอย่างเงี้ยนะฮะชอบกินอะไรชอบกิน ชอบกินอะไรนะชอบกิน ไม่รู้นะ ขนมจีบอะไรสมมุตินะก็ไปใส่บาตรนะเอาแต่ของที่พระเถระชอบไปใส่บาตรเพื่อสร้างความผูกพันด้วยความอยากในรสไว้ตั้งแต่ต้นนะจากนั้นนะก็ให้นิมนต์เข้ามานั่งในเรือน ถวาย อาหารโดยลำดับนะ จนกระทั่งรู้นะฮะคือขยับมาเรื่อยๆนะครับพอคุ้นเคยแล้วก็นิมนต์มา คือมันมีขั้นตอนมากกว่านี้เช่นไปจ้างเด็กนะฮะเด็กแถวนั้นเนี่ย สมมุติว่าพระเถระเดิมทีได้ภัตตาหารนะก็จะนั่งฉันอยู่ ใต้ต้นไม้ริมทางเลย ก็ไปจ้างเด็กให้มาวิ่งเล่นอยู่แถวแถวใต้ต้นไม้ให้มันวุ่นวายเนี่ยนะ แล้วก็นิมนต์พระเถระบอกโอ้ยเด็กวุ่นวายนะเข้ามาข้างในแล้วกันนะเข้ามาข้างในพอเข้ามาข้างในปุ๊บก็จ้างเด็กนะมาเล่นอยู่ข้างในบ้านอีก ในตอนแรกก็อยู่ในลานบ้านใช่ไหมคราวนี้ก็นี่ให้เด็กมาเล่นในลานบ้านด้วยแล้วก็เลยนิมนต์พระให้ขึ้นมาอยู่ข้างบนชานเรือนนะคือให้ค่อยๆขยับเข้ามาให้สนิทสนิทกันใกล้ๆชิดเข้ามาเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับนะ แล้วก็วันหนึ่งก็ ทำทีว่าไม่สบายนอนอยู่ในห้องนะครับ ฝ่ายพระเถระเนี่ยเที่ยวไปตามลำดับ ตามตรอกต่างๆนะในเวลาที่บิณฑบาตนะครับมาถึงประตูเรือนนี้ ลูกน้องพวกบริวารทั้งหลายนะของนางวรรณทาสีเนี่ยก็รับบาตรของพระเถระแล้วคราวนี้นิมนต์ให้พระเถระไปนั่งในเรือน พระเถระนั่งแล้วก็ถามว่าอ้าวอุบาสิกาวันนะเนี่ยไปไหนล่ะนะ บริวารของนางก็ตอบว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญนะอุบาสิกานั้นเป็นไข้นะปรารถนาอย่างยิ่งที่จะได้เห็นท่านนะ พระเถระนั้นถูกตัณหาในรสนะคือความพึงพอใจความอยาก ในรสอาหารที่ตัวเองรับมาทุกวันเนี่ยก็ได้ทำลายการสมาทานวัตรของตนนะ โดยเข้าไปยังห้องที่นางวรรณทาสีนั้นนอนอยู่นะครับนางวรรณทาสีรู้เหตุแห่งการมาของพระเถระว่ามาต้องการมาเยี่ยมตนนะครับเลยทำการออดอ้อนประเร้าประโลมนะพระเถระนั้น พระเถระนั้นผูกพันด้วยตัณหาในรสแล้วก็ในที่สุดนะครับ <coughs> ก็จากรสอาหารอ่าก็เป็นรสอย่างอื่นนะฮะอ่าก็เป็นรสรสรสของ อ่า การมีความสัมพันธ์กับชายหญิงอย่างเงี้ยนะฮะอ่าเป็นเป็นกามตัณหาอีกแบบหนึ่งนะเลยสึกครับนะเลยสึกแล้วก็ให้ตั้งอยู่ในอำนาจของตน แล้วก็ พอสึกปุ๊บก็จับขึ้น รถเลยนะฮะจับขึ้นรถม้ารถเกวียนนะแล้วก็กลับมายังนครราชคฤห์นะพร้อมด้วยบริวาร ทั้งหมดเนี่ยนะฮะข่าวนั้นก็เป็นที่ปรากฏไปทั่วเมืองเลยนะภิกษุทั้งหลายก็เลยมานั่งประชุมกันในโรงธรรมสภาสนทนากันขึ้นแล้วก็พูดกันบอกว่าได้ยินว่านางวรรณทาสีคนหนึ่งนะได้ผูกใจให้พระจุลบิณฑปาติกาติสสเถระนั้นติดข้องในตัณหาของรสชาตินะแล้วก็ได้พาออกจากเพศของ บรรพชิตเรียบร้อยแล้วสึกมาเรียบร้อยพระศาสดาเสด็จมาแล้วก็ตรัสถามว่าภิกษุเอ๋ยบัดนี้พวกเธอ สนทนากันด้วยเรื่องอะไรนะภิกษุเหล่านั้นได้กราบทูลนะพระศาสดาจึงบอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนะ พระจูลบิณฑปาติกะติสสเถระนั้นได้ติดในรสของตัณหานะ ความพอใจในรสชาติแล้วอยู่ในอำนาจของนางวรรณทาสีแต่ในชาตินี้ก็หาไม่ได้นะแม้ในอดีตการก็เคยอยู่ใต้อำนาจของนางเหมือนกันมาแล้วแล้วทรงนำอดีตนิทานมาเล่าให้ฟังนะบอกว่า นานมาแล้วในเมืองพาราณสีนะครับได้มีคนเฝ้าอุทยานของพระเจ้าพรหมทัตชื่อว่าสัญชัย ในคราวนั้นเนื้อสมันตัวหนึ่งมายังอุทยานแห่งนั้นเห็นคนเฝ้าอุทยานก็หนีไปนะ ฝ่ายนายสัญชัยคนเฝ้าอุทยานก็มิได้ทำการข่มขู่คุกคามเนื้อสมันให้ออกไปแต่อย่างใดนะครับคือเวลาเจอเนื้อสมันก็ทำตัวปกติทำตัวเป็นมิตรอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้พยายามเข้าใกล้ไม่ได้พยายามขับไล่อย่างเงี้ยนะ เนื้อสมันนั้นจึงเดินทางเข้ามาเที่ยวในอุทยานนั้นบ่อยๆนะ คนเฝ้าอุทยานคือนายสัญชัยก็คอยนำเอาดอกไม้ผลไม้มีประการต่างๆมาจากอุทยานแต่เช้าตรู่นำไปถวายพระเจ้าพรหมทัตทุกวันทุกวันนะ อยู่มาวันหนึ่งนะ พระเจ้าพรหมทัตพระราชาก็ตรัสถามนายสันสัญชัยเนี่ยนะครับว่าดูก่อนสหายนะ เธอพักนี้มีอะไรแบบว่า น่าสนใจน่าตื่นเต้นบ้างไหมในอุทยานเนี่ยนะ นายสัญชัยก็กราบทูลบอกว่าข้าแต่สมุติเทพนะข้าพระองค์ไม่มองมองไม่เห็นสิ่งใดอื่นที่แปลกตาแปลกหูไปเลยนอกจากว่าช่วงนี้เนี่ยมีเนื้อสมันตัวหนึ่งนะมาชอบมาเที่ยวอยู่ในอุทยานบ่อยๆนะ พระราชาเลยตรัสถามว่าเออแล้วเธอ จะจับมันได้ไหมนะ คนเฝ้าอุทยานนายอุนายสัญชัยนะก็เลยกราบทูลบอกว่า ข้าแต่พระองค์นะ หากข้าพระบาทได้น้ำผึ้งสักหน่อยหนึ่งก็ น่าจะสามารถนำเนื้อสมานนี้ให้เข้ามายังภายในพระราชนิเวศของพระองค์ได้พระเจ้าข้านะครับ พระราชาเลยให้คนนำน้ำผึ้งมอบให้แก่นายสัญชัยคนเฝ้าอุทยานนะนายสัญชัยนั้นรับน้ำผึ้งไปแล้วก็กลับไปยังอุทยานแอบเอาน้ำผึ้งเนี่ยทาบนใบหญ้าทั้งหลายที่เนื้อสมันเนี่ย ชอบปรากฏกายขึ้นมานะครับเนื้อสมันนั้นมากินหญ้าที่ทาด้วยน้ำผึ้งก็เริ่ม จากต้นแรกๆนะใบแรกๆก็เริ่มชอบใจในรสของ หญ้าที่แปลกไปนะแหมหญ้าเนี่ยว่าหญ้าในอุทยานนี่มันหวานกว่าหญ้าในป่านะมันแหมมันหวานจังเลยนะเพราะมันมีรสของน้ำผึ้งอยู่ด้วยก็เลยติดในรสของตัณหาที่ได้มานะฮะไม่ไปที่อื่นเลยคราวนี้มาเฉพาะอุทยานนี้เท่านั้นแล้วก็มาวันละหลายเวลาด้วยนะ คนเฝ้าอุทยานก็รู้แล้วนะครับว่าเนื้อสมันนั้นติดในรสชาติของหญ้าที่ทาด้วยน้ำผึ้งแล้วจึงเริ่มแสดงตนให้เห็นโดยลำดับนะ เนื้อสมันนั้นครั้นเห็นคนเฝ้าอุทยานในสองสามวันแรกก็เตลิดหนีไปนะแต่พอเห็นเข้าบ่อยๆก็เริ่มคุ้นเคยครับถึงกับกินหญ้าที่อยู่ในมือของคนเฝ้าอุทยานได้โดยลำดับนะ นายสัญชัยก็รู้แล้วครับว่าเนื้อสมันตัวนี้เริ่มคุ้นเคยกับตนแล้วจึงนำเสื่อลำแพนนะล้อมถนนคือปิดเป็นเหมือนกับเป็นกำแพงนะ กั้นไว้นะให้ให้คือ พูดง่ายๆคือให้เนื้อสมันเนี่ยเดินตามถนนมาเนี่ย แล้วมองไม่เห็นเลยนะครับว่าเอ่อ นอกจากไอ้เสื่อที่กั้นเป็นกำแพงอยู่เนี่ยข้างหลังเนี่ยมันอาจจะเป็น อ่ามันอาจจะเป็น อะไรนะเป็นศาลาเป็นเป็น เอ่อคือเป็นวังอ่ะคือเป็นวังมันก็จะต้องมีสิ่งก่อสร้างใช่ไหมอ่าทีนี้เพื่อไม่ให้เนื้อสมันมันตื่นไงก็เลยต้องเอาเสื่อลำแพนมามากั้นไว้เป็นเป็นทางนะฮะเป็นกำแพงให้เป็นทางนี้เลยจนกระทั่งถึงในพระราชวังครับแล้วก็เอากิ่งไม้หักเนี่ยมาปักไว้เป็นระยะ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 แล้วก็สะพายน้ำเต้าที่บรรจุน้ำผึ้ง หนีบกำหญ้านะแล้วก็โปรยหญ้าที่ทาลงด้วยน้ำผึ้งนะครับนะ คือคือเอากิ่งไม้หักเนี่ยเอาไว้ทำอะไรครับเอาไว้ค้ำนะไม่ให้ตัวเสื่อลำแพนเนี่ยมันล้มลงมานะครับตัวเองเนี่ยก็สะพายน้ำเต้าไว้ที่มีน้ำผึ้งอยู่เอาเอาหญ้านั้นหนีบไว้นะครับเอาไว้หนีบไว้กำหนึ่งแล้วก็ดึงออกมาหน่อยนึงแล้วก็ทาด้วยน้ำผึ้งแล้วก็โปรยลงข้างหน้าลงข้างหน้าตัวเนื้อนะครับอ่ะแล้วก็เดินเดินเดินล่อเนื้อให้เดินตามมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงภายในพระราชวังครับ เมื่อเนื้อสมันตัวนี้เข้าไปภายในพระราชวังแล้วก็ให้คนทั้งหลายเนี่ยปิดประตูซะนะเมื่อเนื้อสมันตัวนั้นเห็นมนุษย์ทั้งหลายก็ตัวสั่นตัวสั่นด้วยความกลัวตายครับวิ่งไปวิ่งมาในลานภายในพระราชวังของพระเจ้าพรหมทัต พระเจ้าพรหมทัตนั้นเสด็จลงมาจากปราสาทนะทอดพระเนตรเห็นเนื้อตัวนั้นสั่นเทาด้วยความกลัวจึงตรัสว่าธรรมดาแล้วเนื้อสมันย่อมไม่ไปยังที่ที่คน ที่ที่มีคนเห็นหรือว่าที่ที่มีคนอยู่นะ ย่อมไม่ไปยังที่ที่ถูกคุกคาม มีภัยคุกคามถึงชีวิตนะ เนื้อสมันผู้อาศัยอยู่ในป่ารก เช่นนี้มาตลอดกลับถูกผูกด้วยความอยากในรสชาติจนกระทั่งเข้ามายังสถานที่นี้นะ ในบัดนี้ผู้เจริญทั้งหลายนะก็ เหมือนกับเปรยขึ้นมาปารภออกมานะบอกว่า สิ่งที่ชั่วร้ายท่านท่านใช้คำว่าลามกนะครับจริงๆแล้วคำว่าลามกในพระไตรปิฎกไม่ได้หมายถึงลามกจกกระเปรตแบบที่เราเข้าใจอย่างนั้นแต่ลามกในพระไตรปิฎกจะแปลว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ถูกต้องไม่ดีงามมันชั่วร้ายนะครับนะ พระองค์ก็บอกว่าสิ่งที่ลามกกว่าความอยากในรสนั้นย่อมไม่มีอยู่ในโลกนะครับเออ พระโพธิสัตว์นั้นตรัสกล่าวถึงโทษของตัณหาในรสด้วยประการดังนี้นะครั้นตัดแล้วก็จงก็ได้ส่งให้เนื้อสมันนั้นกลับคืนเข้าไปสู่ป่านั่นเองไม่ทำอันตรายนะครับเพราะว่าพระราชาคือพระเจ้าพรหมทัตองค์นี้เนี่ยก็คือตัวพระโพธิสัตว์เองนะครับนะพระศาสดาเล่าแล้วก็บอกว่าภิกษุทั้งหลายนางวรรณทาสีนั้นได้ผูกใจให้พระ ติสสะเนี่ยนะครับ ให้ข้องแวะอยู่ในตัณหาของรสชาติ แล้วก็ทำให้อยู่ภายใต้อำนาจของตนในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้แม้แต่ในอดีตชาตินานมาแล้วโน้นก็เคยทำแล้วเหมือนกันนะครับนะแล้วก็ทรงเฉลยให้นะครับว่านายสัญชัยในครั้งนั้นก็คือนางวรรณทาสีคนนี้ในชาติปัจจุบัน เนื้อสมันในครั้งนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระจุลบิณฑปาติกะภิกษุส่วนพระเจ้าพาราณสีก็คือตัวเราเองนั่นแหละนะครับนะเป็นนั้นว่า จบวาตมิคชาดกในคืนนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อาจารย์กบอาจารย์ธเนศนะฮะบอกว่าพล็อตของนิทานเรื่องนี้น่าสนใจใช้โพชารสคือรสแห่งอาหารเชื่อมโยงกับเพศรสคือรสแห่งกาม กามะนะการใช้รสแห่งอาหารเชื่อมโยงสู่รสแห่งกามะเป็นแนวคิดสากลที่ปรากฏในวรรณกรรมหลายชาติเช่นละตินอเมริกันจีนอินเดียและไทย ซึ่งน่าจะคุ้นกับกาบเหชมเครื่องคาวหวานเป็นต้นนะครับอ๋อครับผม มัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงชายใดได้กลืนแกลงได้กลืนแกงอะไรนะแรงอยากให้ใฝ่ฝันหาใช่ไหมครับ ยังจำได้ยังจำได้แต่จำได้อยู่บทเดียวนะอาจารย์ จำบทอื่นจำไม่ได้ เอ่อ ทิ้งท้ายไว้คืนนี้ ก็คิดอย่างหนึ่งนะ ช่วงนี้ข่าวลือมันเยอะนะครับข่าวลือมันเยอะนะไอ้ประเภทบอกว่ากินอันโน่นกินอันนี้แล้วช่วยต้านไวรัสรักษาไวรัสได้เนี่ยให้ฟังหูไว้หูนะครับ คนเขาอยากให้เราส่งต่อนะเพื่อความสนุกสนานของเขาบางทีเขาก็อ้างชื่อ อ้างชื่ออะไรนะ อาจารย์ คณบดีศิริราชพยาบาลอะไรเงี้ยมามั่งอะไรเงี้ยนะก็ใส่ชื่อกันมามั่วซั่วไปหมดนะครับ อันนี้บางทีส่งไปเนี่ยมันจริงบ้างไม่จริงบ้างหรือว่าบางทีส่งไปมันอาจจะมีส่วนจริงอยู่บ้าง แต่ส่วนที่ไม่จริงมันมีหรือส่วนที่เขาไม่ได้พูดถึงมันมีนะครับ อย่างการพูดเรื่องฟ้าทลายโจรเนี่ย จริงๆฟ้าทลายโจรไม่ใช่เออาจจะกินก็กินได้เลยนะนี่ต้องบอกนะครับ คือคือต้องมีความรู้ด้วยส่วนหนึ่งนะว่ากินฟ้าทลายโจรเขาไม่ได้กินเพื่อป้องกันนะ เขากินเพื่อรักษานั้นถ้ายังไม่ป่วยอย่าไปกินนะครับมันจะมีผลต่อตับต่อต่อไตอะไรของท่านนะ แล้วต่อให้เป็นคนที่ป่วยเนี่ยเวลากินก็ต้องกินภายใต้คำแนะนำของหมอนะเขาจะมีโดสในการกินอยู่นะครับว่าไม่ควรจะกินต่อเนื่องเกินกว่าห้าวันนะครับ ถ้าเกินกว่าห้าวันเนี่ยมาแล้วในปริมาณด้วยนะเพราะว่า ฟ้าทลายโจรของแต่ละยี่ห้อของแต่ละสำนักที่เขาเอาออกมาขายกันเนี่ยเขาก็มีปริมาณตัวยา ที่มีสรรพคุณทางยานะครับเนี่ย ที่มีเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัวยาที่ออกฤทธิ์นะนะอ่าอย่างเงี้ยไม่เท่ากันนะบางอันมีเยอะบางอันมีน้อยเพราะฉะนั้นก็ต้องไปนั่งคำนวณนะครับว่ามันจะกินครั้งละกี่เม็ดอย่างไรนะฮะเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้เราซีซัวกินกันเข้าไปหรือว่าเราได้อะไรที่มันเป็นแชร์มานะครับพวกนี้นะ ไม่ว่าจะในทางบวกทางลบนะครับ บางเรื่องมันเป็นข่าวเก่าตั้งนานแล้วตั้งหลายปีแล้วก็เอามาส่งกันนะคนเพิ่งเห็นก็รีบส่งต่อกันไปคนก็นึกว่าอันนี้เป็นของใหม่ก็ส่งกันไปคราวนี้มีแต่คนแชร์นะ ถ้าจะเป็น sharer นะครับมาอยู่ในเพจนี้นะครับเวลาผมไลฟ์ทีหนึ่งช่วยผมแชร์อันนี้โอเคนะครับแต่อย่างอื่นไม่ต้องไปแชร์มากนะครับนะเขาจะส่งเป็นความรู้อะไรมาเนี่ยถ้าเราพิสูจน์ไม่ได้ว่าจริงนะครับ ผมแนะนำว่าอยู่เฉยๆดีกว่านะครับ ให้ฟัง การประกาศให้ฟังการแจ้งข่าวแจ้งบอกเตือนบอกอะไรเนี้ยจากแหล่งที่มันเป็นทางการหน่อยนึงอะเนาะไม่งั้นเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยข่าวแบบว่าสะพัดสะพือกันไปหมดนะครับบางคนก็พูดจนกระทั่งคนกลัววัคซีนเกินจริงบางคนก็ ให้ค่าของวัคซีนเกินจริงก็มีนะมีทั้งคนที่ downgrade และอัปเกรดวัคซีนนะมีทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นเราอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะครับนะให้คนที่เขารู้จริงๆเนี่ยเขาพูดแล้วก็เราไม่ต้องไปแชร์ต่อนะครับนะ โอเคนะ คืนนี้ก็มีเรื่องนี้เท่านี้เรื่องอื่นๆนะครับ อะไรที่เป็นดราม่านะครับฟังแล้วถ้ามีเวลา มากอยากฟังก็ฟังไปนะแต่อย่าเอาเก็บมาคิดอะไรเยอะอย่าเอามา เป็นสาระของชีวิตมากนะครับชีวิตทุกคนเนี่ยมันมีเรื่องให้คิดอยู่เยอะแล้วนะฮะดราม่าเรื่องอื่นๆนะผ่านๆไปบ้างก็ได้นะชีวิตเราจะได้โล่งๆสบายมากขึ้นนะฮะ พรุ่งนี้กลับมาฟังนิทานเหมือนเดิมสามทุ่มครึ่งคืนนี้อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนทำความเพียรนิดหน่อยนะฮะนั่งสมาธิสักห้านาทีก่อนนอนก็ได้แล้วตั้งใจรักษาศีลห้านะศีลห้าสำคัญนะครับสำคัญมากๆโดยเฉพาะในช่วงนี้ยิ่งสำคัญใหญ่เลยนะ มันจะได้มีแรงบุญอะไรบางอย่างมาหนุนนำพวกเรานะฮะให้ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็วันศุกร์ ถ้าพรุ่งนี้ใครไม่ได้ฟังก็มาเจอกันวันศุกร์ในช่วงถามตามใจตอบตามจริงนะฮะคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ